สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้นะเราจะมา Happy Birthday น้องเอลินนั่นเอง วันเกิดวันที่เท่าไหร่
ที่21
พรุ่งนี้
21พรุ่งนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราจะจัดวันนี้กันเลยนะคะ ซึ่งนะเราก็จะมีของมาให้ทุกคนนะได้ลองไปซื้อนะ จริงๆเราต้องไปซื้อจริงๆนะมันคืออะไรคะ นี่เลยนะคะโมจินะคะบาชูก้า
เขาเรียกว่าโมจิ brown sugar นะคะ ก็คือเป็นโมจิเขาเรียกว่าอะไรโมจิเหมือนชานมไข่มุกนะคะ แต่เป็นแบบ brown sugar นะคะ
อร่อยมากทุกคนหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้
ลองดู เนี่ย
คือพี่เชียร์กัดกินไปแล้วเรียบร้อย
ดูดิ ด้านในอ่ะทุกคนลองมาดิ เห็นปะมันจะเป็นแบบดำๆอ่ะทุกคนดูดิ ไข่มุกนะ คือแบบจริงๆ
งั้นน้องยาดาขอไม่เข้ากล้องนะคะขอไปกินแก้วของน้องยาดาดีกว่า ชิโร่ขอตัวกินเค้กแป๊บนึง เสียดายไอโดมามัน
Happy Birthday
Happy birthday to me
ให้เจ้าของวันเกิดกินไม่ใช่เหรอ
เอาซื้อมา
อ้าว
ไอลินเขาไม่ของตัวเองค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารเลยนะเพราะว่า
ของไอรินคืออะไรอะคะไอริน
แกะให้หน่อย
เอา
นี่เลยนะตัวนี้ก็คือตัวนี้เลยนะขนมอบกรอบแต่ว่าไม่ทอดนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ก็อร่อยมากๆเลยมีหลายรสเลยนะมีถึง4รสเลยนะ
จริงเหรอเห็นเคยเห็นแค่สอง
แต่ ไม่มันมี4รสจริงๆ
โอเค
แต่คือในเซเว่นของเรามันมีแค่2รสคือรส sour cream กับรสวาซาบินะคะ
โอเค
กินเลย
รู้จริงรู้จริง
คุณต้นแกะให้หน่อยแกะให้หน่อย
แกะได้เหรอ
และนี่ก็คือของลุงต้น
ทำไมต้องให้ผมแกะให้ตลอดเลย
งั้นเราปิดกล้องด้วยครับ
นี่ของลุงต้น นี่ของลุงต้น
ขอบคุณฮะของเรากินตามวัย
ทุกคนดูไข่มุกที่มันมี นี่คือไข่มุกที่มันมีนะ
อุ้ย ทำไมเขาแกะ
เจ๋งไงเนี่ย
อยู่ในนี้
แกะไม่เป็นเอ้าแกะไม่เป็นอีกแล้วชีวิตจะทำยังไงแกะได้แล้ว
พี่เชียร์แกะให้น้องหน่อยแกะให้น้อง โอเค
ลุงต้น
กินแล้วบรรยายหน่อยค่ะ
นี่มันจะเป็นอย่างนี้
ฮะ
เฮ้ยนั่นมันคือใครน่ะ
มิกุ อร่อยไหมรสชาติเหมือนอะไรเอ่ยหืม
อันนี้อร่อย แหมไม่กิน
ฮะ วิปครีม
นี่นะคะทุกคน
อันนี้น่าสนใจมาก
มันแบบอร่อยนะ
คุณคะจะแกะให้ฉันได้ยังไงฉันจะได้กินสักที
ฉันจะแกะ
ไม่เอลิมันหกนะต้องหน่อย
อร่อยจริงทุกคน
ลุงต้นแกะให้หน่อยอ่ะ
ถือกล้องอยู่
เอ้ยปิดกล้องก่อนนะคะทุกคน
คือ
เชียร์แกะให้น้องหน่อยดิ
เนี่ยดัง
แล้ว
เอาลุงต้นจะเอาตัวการ์ตูนไหมวะ
เยอะไหมเยอะปะ
อ่ะ
อันนี้ของลุงต้นไม่อร่อยเลยค่ะ
เทปะ
ทุกคนคือไข่มุกเนี่ยมันแบบด้วยความที่มันแช่เย็นมันก็เลยแข็งตัวนะคะทุกคน
เอา อ่ะฮะ
ด้านนอกอ่ะมันจะเป็น โมจิใช่ไหมคะโมจินิ่มๆอ่ะยืดมาก แล้วแบบว่าตรงครีมอ่ะเขาเรียกว่าครีมเหมือนไอติมอะค่ะทุกคน
ค่ะ
มันแบบเป็นครีมอ่ะอร่อยเข้ากันมากเลยอ่ะจริง อร่อยมาก
เดี๋ยวเราดูแอปนี้ดีกว่าเจ๋งๆ
ของลุงต้นไม่อร่อยเลยค่ะ